ทุกคน น้องบีสิไปโดดน้ำโขงแล้วตอนนี้ อย่าได้
สบายดีเนาะทุกคน
อกหักนำคำแสงแล้ววะสิไปโดดน้ำโขงเดี๋ยวนี้ค่ะบ่ได้
หมอสิเตกเด้อ โตนี่
น้องบีนี่
นิสัยบ่ดี
หาจังบ่ได้เว้าหยัง
สบายดีทุกคนเนาะเหมือนเขาพาทุกคนมา แคมป์คลองเลยทุกคน เอาเบิ่งบรรยากาศเนาะ แดดเนาะทุกคนเนาะ เด็กน้อยหลินน้ำอยู่
ใจ
สมการหลินเด้
ใจ
อันนี้เบิ่ง เบิ่ง นี่ทุกคนเบิ่งเขาจะให้เบิ่ง
ขายว่าไปเลย
เห็นบ่นี่ทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นบ่เด็กน้อยได้นี่
เขาอยู่กับผัวกับเมียเขา
แม่นบ่ล่ะ อยู่กับพ่อเขาแม่นล่ะ เขาอยู่กับพ่อเขาอันนี้การมองอยู่ ไปพาทุกคนย่างลงไปหลุมเนาะ เดี๋ยวสิสั่นเลยเนาะทุกคน เนาะคนก็มาหลายหลาย เพิ่นหาปลาเนาะช่วงนี้ปลาขึ้นได้ทุกคนเอ้ย อยู่อัน ดอนโค้งแห้ง เมืองโค้งหะเนาะดอนโค้งหะนะปลาหลายหลายทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนย่างลงไปเบิ่งนี่คันใด ไปเบิ่งธรรมชาติของแม่น้ำโขงเนาะทุกคน น้ำของปากเซ เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ทันได้แล้วเนาะการเจือนบ่คือสะหวันนะเขตแล้วแล้วเนาะ นี่เนาะทุกคนนี่ เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่ง นี่เนาะ นี่ก็เรือเพิ่นเนาะทุกคนเพิ่นก็มาจอดเป็นลำเป็นลำไว้ เพิ่นออกหาปลาเนาะนี่ กายเพิ่นก็ออกไปเนาะหาปูหาปลาเนาะหาอยู่หากินเพิ่นหั้นแหละ อาชีพของเพิ่นเนาะทุกคน นี่ ก็ย่างลงมาเนาะอยู่ในคลองพุ่นล่ะ อยากไปย่างอยู่ครัวก็ไปบ่ได้ทุกคนมันแดดแห้งอะลิฮ้อนอ้าวอีอ้าวอีเดียนี่ ปักเซอ้าวแห้งเนาะทุกคนเนาะนอนจนบ่ได้ ข้าวก็บ่อยากกินแต่น้ำทุกคนเลย พูนน้องนิด อยู่เทิงพุ่นเนาะ เฮาก็สิได้ย่างขึ้นแล้วบัดนี้ นิดอิจฉาเขาทุกคน ขี่เรือในกลางเขาน้องนิดอยากไปตัวเคยตัวบ่ย้านบ่ตัวไปน้องนิด
กูก็รับตาไปโทษแม่
แล้ว คือไปหยังก็ไปลินดอนอยู่สะหวันนะเขตน่ะวะไปดอนน่ะวะอยู่บ่อนมุกดาหารขันกันน่ะ
อืม อืมฮัลโหลสบายดีเนาะทุกคน
เฮามาแคมป์คลองแล้วทุกคนเนาะบรรยากาศ
กินขนมกันเลย ไง
ไอ้ทุกคนก็น่าสิรู้ดีว่าครัวหยังเนาะทุกคนเฮาก็บ่ได้พาทุกคนไปย่างเนาะมันแดดทุกคนเอ้ยแดดแรงอีหลีเทิงร้อนเทิงอ้าวเดี๋ยวนี้
คนใหญ่เนาะ
โอ้ถ่ายโอ้อีเซลฟี่อีกได้น้องนิดทุกคนเลย ทุกคนสิกินขนมก้อนใหญ่ว่าเจ้าเอามาเบิ่งดูค่ะ
แบบ
ฮะ เนี่ยหยอกผู้บ่าว <laughs> คนมาหลายๆแล้วทุกคนพูนให้เบิ่งทางวีใส่เบิ่ง
น้ำกูไปซื้อ
มันอยากอันนั้นเนาะสะท้อนแสงทุกคนค่ะ ถ้าเป็นยังไงในตัวคนหลายๆเนาะทุกคนอยู่แคมป์คลองเนาะทุกคนเนาะ คนหลายแห้ง
อืม
อันเลย สะท้อนแสงแล้ว เพิ่นก็ออกหาปลาเนาะทุกคนค่ะเด้ อยู่แคมป์คลอง
เดี๋ยวมาพี่ อร่อยไหม
ว่านะกระเป๋าเต้งหันโต๊ะสิพายของเต้งเต้งถือมาเลย
แย่แย่แย่ ทำปาก แล้วโหลดจับมันเลย
นี่
บอกกูเองนี่แหละ
ออก
ไอ้ฟังแล้วแบบนี้
<laughs> นี่เนาะป้าเงินอะไรๆนางนางนางเอาเงินไปเช้านี่
เอาไปหาจิ๊บ
<laughs> บ่ได้มีแต่ไปหาพันนาง
เอา10 ใบ
<laughs> มีแต่ใบเดียวนางเอาบ่ นี่เนาะทุกคน โตอยากถ่ายรูปอีก บรรยากาศเนาะทุกคน
ผักปิดปากเพื่อนไปเลย
น้องนี่คือภาษาฝาปิดปาก
ไม่ฮอด
นี่เนาะทุกคน โอ้ยฮ้อนเนาะทุกคนอ้าวแห้งเนาะมื้อนี้อ้าวแห้งฮ้อนเนาะได้ฮ้อนว่าเนาะอยู่เฮือนก็เลยพากันออกมา ขี่รถเลาะแล้วก็เลยถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะอยู่อัน แคมป์คลองเนาะทุกคนเนาะว่าสิไปภูสะเหลาก็ แดดแดดก็เลยบ่ได้ไปเนาะไปถ่ายหลายเทื่อแล้วยันทุกคนเบื่อเนาะเราก็เลยบ่ไปถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
นี่เนาะทุกคน
ซิวขึ้นเนาะทุกคนก้อนใหญ่ ดึงขึ้นในเต้งนะติ
บูมบูมเลย
ก้อนหนึ่ง20 บาททุกคนพ่อบักใหญ่มึงจับออกมึงจับถุงยางก่อน
ไส้ทะลักมาก
นี่เนาะทุกคน20 บาทเนาะทุกคนมีใสเนาะอันนี้เป็นสายสาลีเนาะทุกคนเนาะ
หุ่น มีหมูมาทางหลังพร้อมสองคน
เป็นสายสาลีเนาะทุกคนนี่สายสาลีเนาะทุกคน เฮาไปซื้ออยู่ ไทย <laughs> บักไกลๆหนึ่งทุกคนเลยเอามาที่ธงยางค่ะ ส่งนะ
เอาไปไหมลูก
อะไรไหม อยากกินน้ำอีกหมูน้องนิด
เป็น มันบ่แม่นอาหารของเจ้า
พาไปซื้อบ้านไกลๆหนึ่งนะ แซ่บๆนะ เน็ต มากินหนึ่งสอง
มันอยากเห็นเขารู้ว่ากินอย่างก็ต้องแซ่บ
แซ่บมากทุกคน พาเขามานั่งเล่นเนาะ อยู่เฮือนมันร้อนทุกคนเนาะก็เลยมานั่งกินขนมมาซื้อขนมมา บ่กินหลายกินหัวละก้อนพอ มื้อหน้าเราสิพาน้องนิดไปแข่งกินปิ้งจีน
อยู่บ้านมันร้อนเลยออกมาอ้อนคนข้างนอก ไผเลยมีไผเลยให้อ้อน
อยู่แบบโสดๆแต่บ่เจ็บ หอ ครับ บ่ได้สนใจกับไผคือน้องบีน่ะ บ่มีไผแชตนำกะ เข้า YouTube เบิ่งหนัง <laughs> เล่น TikTok เข้าเฟซเท่านั้นแหละเลื่อนไปเลื่อนมา หายเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมาก็เสียเงินได้ทุกคนเด้เนี่ยขนมนี่ก็ยังได้เสียเงินไปเห็นแล้วก็ไปแซ่ไปแซ่แล้วก็ไปซื้อมันนี่ <laughs> บ่ได้อันนั้นได้ทั้งบ่ได้อันนั้นทั้งพยศหยังวะสิวก็ขึ้นเนาะทุกคนป้าร้อนหลายอากาศร้อนและสิวขึ้น สองสาวมานั่งเล่นบ่มีไผเล่นนำถ้าเป็นโควิดเขาก็เลยบ่เล่นนำเราบ่จ้ะ
อืม หมด
เซฟ
ไปแม่
ไปไหมลูก เน็ตไล่ลูกอย่าไปอ่ะนั่งทางหลังอยู่
ว่าไงเพื่อน
<laughs> คนหลายๆคน
กินฮอดเด้อีนายนางนี่เนาะ
เพิ่นอยู่ไส
มีเพื่อนอีกหนึ่งคน
<laughs>
โทรหาก่อน
โทรหาเราเดี๋ยวเราโทรหา คุณนายนางเนาะทุกคน โทรออนอยู่แล้ว
ออนอยู่แต่ไม่รู้จะรับหรือเปล่า
ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไส
เพื่อนหนึ่งโต
นี่เพื่อนสมาชิกใหม่นี่สมาชิกใหม่เอาเฮ้ยกินมา
นี่นี่นี่
นี่น้องนางเอามันก็บ่เห็น
มันมืด
มืดบ่เอาแสงขึ้นดูค่ะ
ไปกับไผ
ฮะ
นี่สาวนาง
นี่ทุกคนกินฮอด
มานั่ง
มาไว้แน่
มานั่ง
มานั่งงงๆเงาๆเลยโดนน้ำคลอง
มานั่งโง่ๆอยู่น้ำคลอง
ที่โดนน้ำคลองเลยนี่ เรายากนะเฮ้ยเปิดแซงถึงดูค่ะ
จำแล้ว
จำแหละ คือบ่เห็น
เด้อันกาวขืนบ่ล่ะบ่ลงแล้ว
เงา
ตัดเองมื้อนะเด้เห็นละเจิกอยู่
มันหมดยาวค่ะหอนแสง
เงา
โทรศัพท์น้องยิบเลยละบอลเรื่อง
งูกะ หมูกับใบนี้จะขาง อยู่แคมป์ของ
นั่งงูแล้วก็โดนน้ำคลอง
เปิดเบิดแล้ว เขาให้นั่งเบิดเลยเนอะ อยู่ นี่เขาให้นั่ง
<laughs>
ไอ้ก็เหงา ล่องลอยอยู่กับอีบีนี่
ผมใส่ใส่เลยเลยทุกคน
<laughs> เธอบล็อกฉันฉันก็บล็อกเธอด้วยดิ
เต้นกับน้องนี่ที่โดนน้ำคลองเลยเนี่ย
ว่าหยอกไว้หน้าใดบอกข่อยเลย <laughs> บอกไว้หน้าใด
ถ่ายคลิปได้นี่เต้นกินหอโตโตไม่ไม่นึกว่า คลิปเต้นตกไม่โตบ่อยู่ <laughs> ฮะ
คลิปอาบีได้มือละเลียนนี่ค่ะ
ให้ตอนเต็ง
ก็แบบได้มือละเลียนว่ะ
เอ้ยมันมีเวลาเต้นสิไปถ่ายกัน ทำไมว่ามีเวลาเหรอ อยู่กับน้องนิดแบบไร้สาระแง่งนะแต่ละมือ เราจะพาไปกันไปเคียนงัวอยู่เดี๋ยวนี้ ไปนะ
ฮะแม่บ่อยู่มื้อนี้
อ้าวสุสีอะไรเว้ยหมูน้องนิดนี่
เราไป เราเมื่อหาโทน เรามีรถ
ทุกคน
เราเปิดไปเรื่อย
สุสีอะไรแม่น้องนิดนั่นเออแม่น้องนิด หมูน้องเนตนี่ซูซี่ซูซี่คือเบียดคือแก้วเลยเออ
ซูซีคือเจ้าเลย
คือเบียดคือแก้วเลย อ๋อนี่ธรรมศาสตร์นะทุกคนนี่โฮมแล้วโฮมแล้วทุกคนบ่แดดแล้วเนี่ย
นั่นแหละขี่รถมาเลยอีวีว่าวันนี้นี่เขาเห็นผู้สาวมานั่งกับผู้สาวนี่เฮาบ่ได้กินได้เนาะขนมมันนี่ดึกใส่หัวเขาเลยนะวันนี้หัวแหละว่าจะหัว
เรียกว่า คันว่าโต้ดึกนี่เต้งกะสิอัน สิย่างเมื่อ
เจ้าของไปเบิ่งแม่คลิปบุกเผิงค่ะ มัน
นางนางนางขอเงินไปเศร้าแน่นาง
เอาไปแล้วแหละ ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปเลยไปแล้วคน
มาบ่ได้
มากันยังบรินน้ำบอกเฮาสองคนเนาะ เอายึดอยู่คนอื่นยังมา
ตีตัว มาแล้วก็ไป
จากไม่จากลาเลย
อยู่แคมป์ของนี่ มานั่งงงๆอยู่นี่
แดดก็แดดเงาเด้สิโดนน้ำคลองเลยนี่ฮะ
ลืมว่าตัวเองเป็นคนฉลาด
เงาเงาทุกคนโทรหาสดา
อ้างเลย ขนมห้างเผือก
เมื่อใดสิมา
ไม่ได้ชิมา
อู้
มาโลด
โมแมนดอกโตค่าหัน
เอาเบอร์ให้ผู้บ่าวตำรวจนาดาวเลยก็แล้ว
มาเถิน เต้งเลยคิดฮอดโต้ได้นี่
<laughs>
สบายคักแล้วเนาะโตฮะ พวกเจ้าเลยเหี่ยวแหงอยู่
มันกินหอยว่า หุ่นดักโล
เป็นจั่งใดโควิดยัง
ไม่มีดอก
บ่มีแล้ว เบียร์เปิดแล้วบ่
ห่างก็เปิดแล้วห้างเบียร์ภาคฟื้นก็เปิดแล้ว
เว้าเรื่องหันบอกหันเบียร์เด้อพวกโตนบ่ดี
เราจะไป ล่านกัน
มีแต่อยากไป บ่ยันบ่ได้อันนั้นบ่ได้อยู่ฮอดเฮือนซ้ำนะ
บอกไปว่าเดี๋ยวคือ น้องนี่เป็นคนนาน
ตอแหล
เรียกบทได้ เจ็บคอ
โตมาเอาอันนั้นมานี่เด้ออันโตเขาฮิตๆอยู่สวรรค์หั่นนะแต่อยากลอง
เงี้ยสัว
โตเขาฮิตกันหั่นนะ
ไปหาพักผ่อนเด้เนาะไปหาแบบไปนั่งกางเต็นท์ไปแบบอยู่ตามภูตามผาหั้นนะคือแบบเราเว้ากันแต่ก่อนหั้นนะ
แบบ ไป แล้วเขาไป
ไปสงบสติอารมณ์ ลงไปเซกองลงไปอัตตปือ
อ๋อเบิดเลยน้องประเทศ
ลงไปแล้วบ่ อ้อมกันเนาะแถวใต้นะ โอ้ลุงกินเขมรกุหลาบ
น้ำมันเด้ค่ะ เหี่ยวใส่
ล่าสุดก็ลุงกินเขมรเลย
เขาเลิศอยู่
ທຳມະຊາດເນາະທຸກຄົນ ປ້າ ຮ້ອນແຮງ ສິວນ້ອງບີຫັ້ນຂຶ້ນເປັນຜື່ນເປັນຜື່ນເຕັມຢູ່ ຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຮ້ອນແຮງເນາະ ກາງຄືນແຮງຮ້ອນເນາະ ຄືຝົນຊິຕົກລິນ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຕົກ ຄຶ້ມມາຊື່ໆເນາະທຸກຄົນ ຄືມື້ຄືນກໍຄຶ້ມມາຊື່ໆກໍບໍ່ຕົກ. ເອົ້າ ເຫັດບໍ່ຈັກ ເຫັດຊິອອກແລ້ວເນາະ ເອົ້າ ເຫັດ ເຮີ້ຍ ຂຶ້ນຍາກຂຶ້ນຫາຕรงนี้ <sighs> ເມື່ອຍເດ້ <laughs> ນີ້ວິວເນາະ ງາມເນາະທຸກຄົນ ນີ້ແສງແດດສະທ້ອນນີ້ ຄັນເຮົາຂຶ້ນມານີ້ ເມື່ອຍ ວ້າ ຍ່າງຂຶ້ນມາລະ ໂອ້ ຢູ່ລຸ່ມ ຂະໜາດບໍ່ໄດ້ຕຸ້ຍຄືນ້ອງນິດເດ້ ຄັນຕຸ້ຍຄືນ້ອງນິດ ຊິບໍ່ເຊົາໂພໂພພຸ້ນບໍ່?
ໄປຖ່າຍຮູບໃຫ້ແດ່ໄວ
ອັນເນາະ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ພາກັນ
ເມືອ
ກັບເມືອແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ເພື່ອນ
ກັບເມືອແລ້ວເນາະ ກໍຢ່າລືມຝາກທຸກຄົນກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນ້ອງບີແດ່ເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ເມື່ອຍ ເພື່ອໃຫ້ເຮົາເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ແລ້ວກະຍອດວິວນ້ອງບີກໍຕົກຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກະພະຍາຍາມເນາະ
ນ້ອງບີແດ່ເນາະ
ຫາເວລາ ຫາແບບມຸມທີ່ຖ່າຍໃຫ້ມັນດີໆຫັ້ນນະ. ຈັກຊິຖ່າຍຫຍັງ ອີ່ຫຍັງກໍອັນເກົ່າອັນເດີມຫັ້ນນະ. ຄັນຊິໄປພູສະເຫຼົາ ອັນເກົ່າເນາະ ນ້ອງນິດ ມັນບໍ່ມີຫຍັງຖ່າຍ ຊິຖ່າຍໃນລະແວກເຮືອນກໍຈັກຊິຖ່າຍອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ມັນກໍເລີຍແບບບໍ່ມີຫຍັງຖ່າຍຫັ້ນນະ ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ກໍເລີຍໄດ້ແນວເກົ່າໆ ຊ້ຳໆ ເດີມໆ ຫັ້ນນະ. ເອົາ ບາດນີ້ຊິໄດ້ພາກັນໄປແລ້ວເນາະ ລາກ່ອນແລ້ວເນາະ ບາຍບາຍ.